ครับผม สวัสดีครับ ผมนตินนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อมือถือ Android กับ ระบบ Sync4 นะครับผม ตัวนี้จะเป็น Sync4 ที่ผมแปลงมาใส่หน้าจอ Sync 3 และก็ เป็นรถรุ่นเก่านะครับ เป็น Everest 2.2 Titanium Plus ปี 2017 นะครับผม ครับผม มาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เปิดเข้าไปที่การตั้งค่ามือถือ Android นะครับ โดยที่ไม่ต้องเชื่อมสาย USB นะครับผม เปิดเข้าไปตั้งค่านะครับผม แล้วก็ไปเปิดบลูทูธนะครับ โอเคครับผม หลังจากนั้นเราก็ไปที่หน้าจอ Sync นะครับผม เปิดเข้าไปที่แอป เปิดไปที่ Android Auto
ค้นหายนต์ของคุณบนอุปกรณ์ของคุณและเลือกเมื่อ
ครับผม แล้วก็ค้นหา ครับผม
โปรดเลือกหนึ่งในอุปกรณ์ที่
มือถือผม ก็คือ OnePlus 8T นะครับ โอเคนะครับ
ยืนยันว่าเลขพินที่แสดงอยู่บนซิงค์ตรงกับเลขพินบนอุปกรณ์ของคุณ
จับคู่นะครับผม ใช่ ครับผม ให้สิทธิ์
เพื่อความปลอดภัยของคุณโปรดสังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงของสภาพถนนเสมอและคุณยังสามารถใช้ระบบสั่งงานด้วยเสียงของซิงเพื่อเปิดใช้งานคุณสมบัติในขณะที่รถเคลื่อนที่
ครับผม อนุญาตที่มือถือนะครับ เปิดใช้งานที่หน้าจอ Sync 4 นะครับผม โอเคครับผม เนี่ยคือการเชื่อมต่อระบบไร้สายนะครับผมเป็นบลูทูธแล้วก็จะเป็นระบบ Android Auto นะครับ จะขึ้นหน้าตามาแบบนี้เลยนะครับผม Sync 4 นะครับสำหรับรถเจนใหม่นะครับ ก็เหมือนกันแบบนี้เลย ตัวนี้ก็คือเป็น Sync 4 ของเจน Next Gen ปี 2022 นะครับผมได้ทำการ แปลง มาใส่ใน ตัว Everest 2.2 นะครับผม โอเค ต่อไปนะครับ โอเคครับผม นี่คือการเชื่อมต่อ Android Auto แบบไร้สายนะครับผม ครับ ก็ลองเทสดูครับผมทีนี้ ไปสนามบินสุวรรณภูมิ
กำลังนำทางไปยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ มุ่งหน้าทางเหนือไปตามซอยคานยานาฟาน 2 เข้าสู่ถนนหมายเลข 3268
ครับผม ก็ใช้ได้เลยนะครับ ใน ระบบ Sync 4 นะครับ แต่ Sync 3 ยังทำไม่ได้นะครับ ในการเชื่อมต่อแบบไร้สายนะครับ ก็ ใช้ Google Map ได้ปกติครับผม ก็ สามารถแตะที่หน้าจอได้นะครับผม เราก็ปิดหน้าจอลงไปให้เหลือส่วนที่เป็นแผนที่เยอะขึ้นได้ปรับซูมได้นะครับผม ปรับ ครับ ก็เหมือนการใช้ เสียบสายปกตินะครับผมทุกอย่าง ครับผม นี่คือการเชื่อมต่อ มือถือ Android Auto แบบไร้สายกับ Sync4 ครับผม โอเค ครับผมก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยในการตั้งค่านะครับผมก็ใช้งาน Google Map ได้ปกติ กับ มือถือระบบ Android โดยที่ไร้สายนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ